สวัสดีค่ะ ไม่ใช้หรอกเนาะ
เอาดีกว่า อ่ะเอาตอนท้าย insert เอาตอนท้าย insert
อ่ะแป๊บนึงค่ะรอไทยรัฐออนไลน์ก่อนค่ะ
insert อะไร insert อะไรน้องโซ
ไทยรัฐออนไลน์
โซ insert อะไร
เลย insert ก่อนเลย
ก็นี่ไงไทยรัฐมาแล้วนี่ไง
มากูนั่งให้มากูนั่งให้มา ไม่เหี้ยแหก
เบลกล้องนี้นะ เบลกล้องนี้นะจ๊ะ
เบลกล้องนี้ด้วยครับ แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง บีบีบี
อ่ะมาเบลล่ากล้องนี้ก่อนนะ
โอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เบลล่ากล้องนี้หน่อยจ้า
ติดตีไปเลยที่ตัว
เบลล่ากล้องนี้ครับ อ่ะนัดเดินมาตรงหน้า
เบลเบลติดพี่ตีว่ะเบลเบลล่าจ๋า
อ่ะเบลกล้องนี้ค่ะเบลไล่มานะ
เบนกล้องพี่ออฟหน่อยเบล
ไล่มา
หนึ่งสองออฟไหนวะ
เบลกล้องนี้ค่ะ เบลกล้องนี้นะเบลกล้องนี้นะ
มาเรื่อยๆนะ
แป๊บนึงรอไทยรัฐ
เบลกล้องนี้นะจ๊ะ
เอารอไทยรัฐเบลเบล
เบลกล้องนี้ครับ
มา
เบลล่ากล้องพี่หน่อยมือจะหลุดแล้ว
มาแล้ว
โอเคค่ะหนึ่งสอง
เบลกลับกล้องนี้นะ
กล้องนี้ด้วยค่ะเบลล่ากล้องนี้ด้วย
เบลกลับกล้องนี้นะ
กล้องนี้ด้วยค่ะเบลเบลเปิดเปิด
ถ้าจะไม่ตรงต่อเวลาก็
กล้องนี้ด้วยค่ะ
เย็นนั้นนึงค่ะโซ
เบลเบลเปิดไป
เบลเบล
เบลมาแล้วมาแล้ว
จะเปิดแล้วค่ะ
มีทีวี
หนึ่งสองเบลเบลเบล
ต้องมีอะไรเยอะ
มันมีเกรดข้างในใช่ป่ะ
ไม่เคยเรียก
เบลอีกทีเบลอีกที
แย่แล้วนี่มันไม่มีให้มันไม่เขียน
อันที่เป็นอากาศใช่ไหม
เดี๋ยวเราเบล
เออฉันต้องเรียกค่ะคุกกี้
เออเออพี่ขอถ่ายหน่อยเบลล่าเบลล่าเบลล่า พี่ขอถ่ายตรงปริญญาหน่อย
เบลขอโทษทีค่ะเอาพี่ไปได้ยังคะ
หนึ่งสองโอเค
คนจะตื่นเต้น
ไม่นานป้ามาแล้ว
กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วย
เบลกล้องนี้ค่ะ
กล้องสวนกระแส
เอามานี่ดิ ไปก็วาง
เอาเบลล่ากล้องทีวีกล้องทีวีรอ ช่องสามรออยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
รอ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 ทุกคนรอได้
นู่นนู่นนู่นกล้องทีวีหน่อย
ทีวี
แหมโจม
เบลล่าทีวี
ไม่ขับเกี่ยวก็รอมึง
ตอนนี้เป็นกูไม่ใช่ท้ายแล้ว
เออไม่ใช่ท้ายแล้ว
เบลเบล
เดี๋ยวลูกใครมา
พระบรมฉายาลักษณ์
รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
เป็น เป็นรุ่นสุดท้ายสุดท้าย
ที่ได้รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง
ไทยรัฐทีวีถึงยังเนี่ย
ไทยรัฐรับไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีนัดอ่ะ
ใครมาเนี่ยนักข่าว
นัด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 
น้ำไปถึงก็ด่าเลยนะ
น้องเบลล่าค่ะ
อ่ะระหว่างนี้ใครถ่ายรูปกับเบลล่าก่อนไหม
นะ
เออระหว่างรอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายครับ อานัดมาแล้วค่ะ
นัดมาแล้ว
ถ่ายรูปกับเบลล่าก่อน
อ่ะก็ลุกมาถ่ายสิออฟ
สามก่อนสามก่อน
สามค่ะสาม
มายังนะ
อ่ะรอไทยรัฐค่ะ เอาไม่ลงเลย
การนัดมากเลยอะไรอยู่เลย
มือสั่นแล้วน้องนัท
นัดเร็วๆเลยนัดเร็วๆเลยขอขอโทษนะ
นี่บุ๋มอยู่ข้างล่างนั่ง
เดี๋ยวเอาใบเก็บข้างล่างเดี๋ยวถือไว้
ยังไงก็ได้
ติดแน่เลย
พี่ออฟไหนลองยื่นใหม่สิ
ใจร่มๆใจร่ม
ไม่ได้พี่ออฟเขาก็เอาไม้มาให้ฉันนะ เพราะว่าใจร่มๆนะคะ เฮ้ยระวังนะ อ่าวันนี้วุ่นวาย
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะคะ
อ่ะ
ไปสัมภาษณ์ที่ช่อง ขอบคุณค่ะขอบคุณ ไม่ไลฟ์ก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันค่ะ ไม่ไลฟ์ก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันทุกคนค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
รู้สึกกลัว
อ่ะ อ่ะเบลล่าคะ
ต้องไทยรัฐได้ยังคะ
อ่ะเผยถึงความรู้สึกหน่อยค่ะสำหรับปริญญาโทใบนี้
ไม่ได้ถามค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะ คือกว่าจะได้มาคือไม่ไม่ใช่ง่าย ๆเลยค่ะ ตอนแรกก็ ไม่ก็ก็ไม่คิดว่า ว่าจะว่าจะได้จบภายในสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เออก็ทำสำเร็จดีใจค่ะ
พอสำเร็จแล้วความรู้สึกตอนแรกที่เกรดออกทุกอย่างผ่าน ยังไงบ้าง
โล่งมากค่ะก็ โอ้โหสิ่งที่เรา เราโอ้โหอุตส่าห์ทำมาประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ยมันมันสำเร็จแล้วแล้วคือระหว่างนี้ก็ถ่ายละครไปด้วยสองเรื่องตลอดค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งใจว่าจะเรียนโทแล้วคือเหนือความคาดหมายเลยค่ะ
เล่าถึงวินาทีที่เข้าไปรับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
มันมีความขลังข้างในยังบอกไม่ถูกเลยค่ะ คือสำหรับเบลเป็นเป็นบัณฑิตรุ่นสุดท้ายที่ได้รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็ตอนที่ตั้งแต่วันที่ซ้อมและคณบดีอะไรก็จะพูดว่าจงภูมิใจนะแล้วเราก็จะต้องทำตามปณิธานของท่านทำตามทำตามดำรัสของท่านต่อไป ก็เป็นคนดีเพื่อชาติ
อืม
แล้วในฐานะที่เราจบสื่อสารอย่างนี้เราแบบคิดว่าจะนำเสนอหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวของท่าน ยังไงให้คนรุ่นหลังฟัง สำหรับเบลในตอนนี้ก็เป็นฐานะนักแสดงนะคะ อะไรที่เบลสามารถสามารถเออเผยแพร่ได้หรือว่าแสดงออกได้เบลก็จะทำหรือว่า เออถ้าเบลสามารถมีความสามารถมีกำลังมากพอที่จะทำอะไรดีๆ เพื่อสังคมได้เบลก็จะทำส่วนในอนาคตก็ แน่นอนอยู่แล้วคือที่เบลเรียนปริญญาโทก็คือบริหารสื่อสารมวลชนมันก็จะเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งไปอาจจะเป็น อาจจะต้องรอโตก่อน <laughs> อย่างนี้ค่ะ
อย่างคุณแม่เบลว่ายังไงบ้างคะให้ของขวัญอะไรหรือยัง
โอ้ไม่ต้องให้แล้วค่ะ <laughs> ถึงขนาดนี้แล้วเบลเป็นคนให้มากกว่าก็คือเนี่ยแหละให้ให้ใบปริญญา
อ่ะแต่เมื่อกี้เหมือนเบลเห็นรูปคุณพ่อแล้วแอบมีน้ำตานิดนึงอยากให้ท่านอยู่ในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ก็ก็อยากเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเบลเบลเชื่อว่าท่านท่านรับรู้ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากอยากพาคุณพ่อมาด้วยค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับใบปริญญา
อ่า
ตอนเช้าได้บอกอะไรท่านไหมคะก่อนมารับ
ความจริงเบลบอกตั้งแต่ตอนตอนเรียนจบตอนวันซ้อมอะไรทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะ
เออสนใจจะเรียนต่อเอกเลยไหมหลายคนแอบถาม
สนใจถามว่าสนใจไหมนี่สนใจค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่หรือว่าเดี๋ยวยังไงคือคือเบลเบลอยากเรียนอยู่แล้ว ถ้าถามใจเบลนะเบลอยากเรียนต่อเลย
มองไว้ว่าอยากเรียนคณะ
อย่างเบล
ทางด้านไหน
น่าจะเป็นด้านเดิมค่ะ เพราะว่าเราก็มาทั้งตรีทั้งโทแล้ว
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องศึกษาหลักสูตรนิดนึง หรือว่าดูคิวงานดูเวลา
อืม
อย่างนั้นตอนนี้เหมือนเรากลายเป็นไอดอลคนที่แบบว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็จบตามเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีอะไรอยากฝากน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆ
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ เบลเชื่อว่ามันไม่มันไม่ยากเกินไปอะค่ะ ถ้าเราถ้าเรามีความมีความพยายามมากพอแล้วก็เรามีเป้าหมายอะค่ะ คือถ้าเราทำได้อ่าหนึ่งส่วนสามเราก็มองมันว่าเออเหลืออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็สำเร็จแล้วอย่างเงี้ยเราคือสิ่งที่ได้มามันมันคุ้มกว่าเงินที่เราจ่ายไปเวลาที่เราเสียไปมากๆเลยค่ะ
อืมวันนี้เห็นมีเพื่อนๆมาร่วมยินดีเยอะด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะเบลชวนทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเบลชวนทุกคนเลยค่ะ
เออ เออเออพี่เวียจะมาด้วยไหมคะวันนี้
อบอุ่น ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ได้ชวนพี่เวีย
ค่ะได้มีให้ของขวัญแล้ว
เบลชวนทุกคนเลยค่ะ
อืม
ได้มีให้ของขวัญอะไรแล้วมั้งคะ
มีอวยพรเอ่อแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ ส่งข้อความค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีของขวัญอะไรเป็นชิ้นมาให้พิเศษอะไร
มีของขวัญ หรือยัง
ยังไม่ได้มีค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ความจริงแล้วเบลบอกทุกคนว่าไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะ คือมันแค่เป็นเป็นวันที่เออเบลสำเร็จ แล้วก็เบลก็อยากให้เอออยากถ่ายรูปกับทุกคน
อืม
อืม
ถ้ามีย้อนหลังครั้งนี้เปิดตัวเลยไหมคะ
หลังจากนี้มีแผนจะไปฉลองที่ไหนหรือเปล่าคะ อ๋อพูดถึง
ฉลองเหรอคะ คงไม่ได้ฉลองพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครลุยยาวเหมือนเดิมค่ะ
เรียนจบแล้วหลังจากนี้จะลุยงานเต็มที่หนักกว่าเดิมไหมคะเบล
หนักกว่านี้ไม่ได้เลย <laughs> ก็ถ่ายบุพเพสันนิวาสกับเพลิงบุญค่ะสองเรื่องค่ะ
เออ
ก็เนี่ยเนี่ยแหละแน่นแล้วเจ็ดวัน
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
นี่คือก็ลุ้นเหรอว่าพี่เวียจะมาหรือเปล่า
เดี๋ยว insert
อะไรนะคะ
ลุ้นไหมว่าพี่เวียจะมาเปล่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีเก็บภาพเพื่อนๆนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยแดด
นะขอถ่ายภาพเก็บไมค์ก่อน
แดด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 
ขอบคุณมากค่ะ
ไป insert กันค่ะ insert กันค่ะ
พี่ขอถ่ายภาพ
พี่เบลล่าขอเซลฟี่นิดนึง
ขอถ่ายภาพติดไมค์ได้ไหม พี่ไมค์ลุงลุง
อะไรวะเฮีย
อ่ะทุกคนทุกคน
ขอถ่ายรูปไปแล้ว
แป๊บนึงนะทุกคนยื่นไมค์ให้น้องยิ้มหน่อยอ่ะน้องยิ้มอยากได้รูปไปลุง
อ๋อได้ได้
อยู่ตรง
ยี่สิบห้าต้องช้าๆไป
เรียกว่านะใช่ใช่
ได้ยังได้ยัง
ติดไม้
โอเค
โอเค
เออแค่นั้นเดี๋ยวพี่ยิ้มหน่อย
ความไป
พี่ถ่ายรูปกับน้องหน่อยค่ะ
พี่ติเข้ามา
ถ่ายรูปค่ะเอาเบลล่าหัน
ยืนไหม
ให้เบลก่อนนะขอนักข่าวก่อนนะขอนักข่าวก่อนนะครับ
พี่เปิ้ลแหมคิดเป็นคิดเป็นยากเลยนะคะ
หน้าเบลเข้ามา
หน้าหนูไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
เบลยังไม่นั่งเลยที่นั่งอายุก็เยอะไม่เราไม่เหวี่ยงเราไม่เหวี่ยง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่ร้ายก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันค่ะ ไม่ร้ายก็เป็นตุ๊ดเหมือนกัน
พร้อมไหมจ๊ะ
รู้สึกกลัว
อ่ะ อ่ะเบลล่าคะ
ต้องรักได้ไหมคะ
อ่ะเผยถึงความรู้สึกหน่อยค่ะสำหรับปริญญาโทใบนี้
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะ คือกว่าจะได้มาคือไม่ไม่ใช่ง่าย ๆเลยค่ะ ตอนแรกก็ ไม่ก็ก็ไม่คิดว่า ว่าจะว่าจะได้จบภายในสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เออก็ทำสำเร็จดีใจค่ะ
พอสำเร็จแล้วความรู้สึกตอนแรกที่เกรดออกทุกอย่างผ่าน ยังไงบ้าง
โล่งมากค่ะก็ โอ้โหสิ่งที่เรา เราโอ้โหอุตส่าห์ทำมาประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ยมันมันสำเร็จแล้วแล้วคือระหว่างนี้ก็ถ่ายละครไปด้วยสองเรื่องตลอดค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งใจว่าจะเรียนโทแล้วคือเหนือความคาดหมายเลยค่ะ
เล่าถึงวินาทีที่เข้าไปรับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
มันมีความขลังข้างในยังบอกไม่ถูกเลยค่ะ คือสำหรับเบลเป็นเป็นบัณฑิตรุ่นสุดท้ายที่ได้รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็ตอนที่ตั้งแต่วันที่ซ้อมและคณบดีอะไรก็จะพูดว่าจงภูมิใจนะแล้วเราก็จะต้องทำตามปณิธานของท่านทำตามทำตามดำรัสของท่านต่อไป ก็เป็นคนดีเพื่อชาติอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในฐานะที่เราจบสื่อสารอย่างนี้เราแบบคิดว่าจะนำเสนอหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวของท่าน ยังไงให้คนรุ่นหลังฟัง
สำหรับเบลในตอนนี้ก็เป็นฐานะนักแสดงนะคะ อะไรที่เบลสามารถสามารถเออเผยแพร่ได้หรือว่าแสดงออกได้เบลก็จะทำหรือว่า เออถ้าเบลสามารถมีความสามารถมีกำลังมากพอที่จะทำอะไรดีๆ เพื่อสังคมได้เบลก็จะทำส่วนในอนาคตก็เอ่อแน่นอนอยู่แล้วคือที่เบลเรียนปริญญาโทก็คือบริหารสื่อสารมวลชนมันก็จะเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งไปอาจจะเป็น อาจจะต้องรอโตก่อน <laughs> อย่างนี้ค่ะ
อย่างคุณแม่เบลว่ายังไงบ้างคะให้
สวัสดีค่ะ ไม่ใช้หรอกเนาะ
เอาดีกว่า เอาตอนท้าย insert เอาตอนท้าย insert
อ่ะแป๊บนึงค่ะรอไทยรัฐออนไลน์ก่อนค่ะ
insert อะไร insert อะไรน้องโซ
ไทยรัฐออนไลน์
โซ insert อะไร
เลย insert ก่อนเลย
ก็นี่ไงไทยรัฐมาแล้วนี่ไง
คุณนั่งให้มาคุณนั่งให้มา โอ้ยเหี้ยแหก
เบลกล้องนี้นะ เบลกล้องนี้นะจ๊ะ
เบลล่ากล้องนี้ด้วยครับ แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง บีบีบี
อ่ะมาเบลล่ากล้องนี้ก่อนนะ
ลาเบลถ่ายรูป ลาเบลทราบขอบคุณค่ะ
เบลล่ากล้องนี้นะ
ติดตีไปเลยทุกตัว
เบลล่ากล้องนี้ครับ อ่ะนัดเดินมาตรงหน้า
เบลเบลติดพี่ตีว่ะเบล เบลล่าจ๋า
อ่ะเบล
กล้องนี้ค่ะ
เบลไล่มานะ
เบนกล้องพี่ออฟหน่อยเบลหนึ่งสองออฟไหนวะ
เบลกล้องนี้ค่ะ เบลกล้องนี้นะเบลกล้องนี้นะ
มาเรื่อยๆนะ
แป๊บนึงรอไทยรัฐ
เบลกล้องนี้นะจ๊ะ
เอาไทยรัฐ
เบลเบลเบลกล้องนี้ครับ
เบลล่ากล้องพี่หน่อยมือจะหลุดแล้ว
มาแล้ว
โอเคค่ะหนึ่งสอง
เบลกลับกล้องนี้นะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ เบลล่ากล้องนี้ด้วย
เบลกลับกล้องนี้นะ
กล้องนี้ด้วยค่ะเบลเบลเปิดเปิด
ถ้าจะไม่ตรงต่อเวลา
กล้องนี้ด้วยค่ะ
เย็นแล้วนึงค่ะโซ
เบลเบลเปิดไป
เบลเบล
ออนไลน์มาแล้ว
เบลลูกจะเปิดแล้วค่ะ
มีทีวี
อะไรหนึ่งสอง
เบลเบล
ทีวี
เอานี่เองนี่ไหม
มันมีเกรดข้างในใช่ป่ะ
ไม่เคยเรียก
เบลอีกทีเบลอีกที
อ๋อนี่มัน
แก่แล้วเอ้นี่มันไม่มีให้มันไม่เขียน
อันที่เป็นอากาศใช่ไหม
เดี๋ยวลองชิมดูเบล
เดี๋ยวเอาไปแล้ว
เออเออพี่ขอถ่ายหน่อยเบลล่าเบลล่าเบลล่าพี่ขอถ่ายตรงปริญญาหน่อย
เบลขอเลยเอาพี่ได้ยังนะ
หนึ่งสองโอเค
คนจะตื่นเต้น
ไม่นานป้ามาแล้ว
กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วย
เบลกล้องนี้ค่ะ เบลตอนที่ฝั่งไหน
น้องสวนกระแส
เอามานี่ดิ ไม่ก็วาง
เอาไปรับกล้องทีวีกล้องทีวีรอช่องสามรออยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
รอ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 ทุกคนรอได้
นู่นนู่นนู่นกล้องทีวีหน่อย
ทีวี
แหมโจม
เบลล่าทีวี
ไม่ขับเกี่ยวก็รอมึง
คือไม่ใช่ท้ายแล้ว
เออไม่ใช่ท้ายแล้ว
เบลเบล
เดี๋ยวลูกไปมา
พระบรมฉายาลักษณ์
รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
ท้ายสุดท้าย
ที่รับกับพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง
ไทยรัฐทีวีถึงยังเนี่ย
ไทยรัฐรับไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีนัดอ่ะ
ใครมาเนี่ยนักข่าว
นัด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 
นัดไม่ถึงก็ด่าเลยนะ
น้องเบลล่าค่ะ
อ่ะระหว่างนี้ใครถ่ายรูปกับเบลล่าก่อนไหม
นัด
เออระหว่างรอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปถ่ายครับอ่ะนัดมาแล้วค่ะ
นัดมาแล้ว
ถ่ายรูปกับเบลล่าก่อน
อ่ะก็ลุกมาถ่ายสิออฟ
สามก่อนสามก่อน
สามครับสาม
มายังนัด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะรอไทยรัฐค่ะเอาไปลง
การนัดมากเลย
อะไรอยู่
มือสั่นแล้วน้องนัท
นัดเร็วๆเลยนัดเร็วๆเลยขอขอโทษนะ
นี่บุ๋มอยู่ข้างล่างนั่งอยู่
เดี๋ยวเอาใบเก็บข้างล่างเก็บถือไว้
ยังไงก็ได้
ติดแน่เลย
พี่ออฟไหนลองยื่นใหม่สิ
ใจร่มๆใจร่ม
ไม่ได้พี่ออฟเขาต้องเอาไม้มาให้ฉันนะเพราะว่า
ๆใจร่มๆนะคะ
เฮ้ยระวังนะ
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะคะ
อ่ะ
ไปสัมภาษณ์ที่ช่อง
ของขวัญอะไรหรือยัง
โอ้ไม่ต้องให้แล้วค่ะ ถึงขนาดนี้แล้วเบลเป็นคนให้มากกว่าก็คือเนี่ยแหละให้ให้ใบปริญญา
แต่เมื่อกี้เหมือนเบลเห็นรูปคุณพ่อแล้วแอบมีน้ำตานิดนึงอยากให้ท่านอยู่ในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ก็อยากเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเบลเชื่อว่าท่านท่านรับรู้ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากอยากพาคุณพ่อมาด้วยค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับใบปริญญา
ตอนเช้าได้บอกอะไรท่านไหมคะก่อนมารับ
ความจริงเบลบอกตั้งแต่ตอนตอนเรียนจบตอนวันซ้อมอะไรทุกๆวันอยู่แล้วอะค่ะ
สนใจจะเรียนต่อเอกเลยไหมหลายคนแอบถาม
สนใจถามว่าสนใจไหมไม่สนใจค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่หรือว่าเดี๋ยวยังไงคือคือเบลเบลอยากเรียนอยู่แล้ว ถ้าถามใจเบลนะเบลอยากเรียนต่อ
มองไว้ว่าอยากเรียน
ทางด้านไหน
น่าจะเป็นด้านเดิมค่ะ เพราะว่าเราก็มาทั้งตรีทั้งโทแล้ว แต่ว่าอาจจะต้องศึกษาหลักสูตรนิดนึง หรือว่าดูคิวงานดูเวลา
อย่างนั้นตอนนี้เหมือนเรากลายเป็นไอดอลคนที่แบบว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็จบตามเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอยากฝากน้องๆเด็กรุ่นใหม่
ขอบคุณขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เบลเชื่อว่ามันไม่ มันไม่ยากเกินไปอะค่ะ ถ้าเราถ้าเรามีความมีความพยายามมากพอแล้วก็เรามีเป้าหมายอะค่ะคือถ้าเราทำได้อ่าหนึ่งส่วนสามเราก็มองมันว่าเออเหลืออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็สำเร็จแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือสิ่งที่ได้มามันมันคุ้มกว่าเงินที่เราจ่ายไปเวลาที่เราเสียไปมากๆเลยค่ะ
วันนี้เห็นมีเพื่อนๆมาร่วมยินดีเยอะด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะเบลชวนทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเบลชวนทุกคนเลยค่ะ
พี่เวียร์จะมาด้วยไหมคะวันนี้
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ได้ชวนพี่เวียร์
ได้มีให้ของขวัญ
เบลชวนทุกคนเลยค่ะ
ได้มีให้ของขวัญอะไรเราบ้างคะ
มีอวยพรเออแสดงความยินดีอะไรแบบนี้ ส่งข้อความค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีของขวัญอะไรเป็นชิ้นมาให้พิเศษ
ยังไม่ได้มีค่ะ ความจริงแล้วเบลบอกทุกคนว่าไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะ คือมันแค่เป็นเป็นวันที่เออเบลสำเร็จแล้วก็เบลก็อยากให้เอออยากให้รูปกับทุกคน
หลังจากนี้มีแผนจะไปฉลองที่ไหนหรือเปล่าคะ อ๋อ
ฉลองเหรอคะคงไม่ได้ฉลองพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครลุยยาวเหมือนเดิมค่ะ
เรียนจบแล้วหลังจากนี้จะลุยงานเต็มที่หนักกว่าเดิมไหมคะเบล
หนักกว่านี้ไม่ได้เลย <laughs> ก็ถ่ายบุพเพสันนิวาสกับเพลิงบุญค่ะสองเรื่องค่ะก็เนี่ยแหละแน่นแล้วเจ็ดวัน
โอเคค่ะ
นี่คือก็รู้เหรอว่าพี่เวียร์จะมาหรือเปล่า
เดี๋ยว insert เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีเก็บภาพเพื่อนๆนะคะ
โอ้ยแดด
ขอถ่ายภาพติดไมค์
แดดแดดแดด
ขอบคุณมาก
นะคะน้องเบลถ่ายรูปกับนักข่าว
ถ่ายรูปกับนักข่าวใช่ปะ
พี่ขอถ่ายภาพ
พี่เบลล่าขอเซลฟี่นิดนึงนะคะ
ติดไมค์ได้ไหม
อะไร
พี่ไมค์ลุงลุง
อ่ะทุกคนทุกคน
ขอถ่ายรูปไปแล้ว
นะทุกคนยื่นไมค์ให้น้องยิ้มหน่อยอ่ะน้องยิ้มอยากได้รูปไปลุง
อ๋อได้ได้
อยู่ตรง
อ่ะยื่นค่ะ
ยี่สิบห้าต้องช้าๆไป
เดี๋ยวมานะครับ ใช่ใช่มา
ได้ยังได้ยัง
ติดไม้
โอเค
โอเค
เออแค่นั้นเดี๋ยวพี่ยิ้มก่อน
ความไป
พี่ถ่ายรูปกับน้องหน่อยค่ะ
พี่ติเข้ามา
เข้ามา
ถ่ายรูปค่ะ
เอาเบลล่าหัน
ยืนไหมขอนักข่าวก่อนนะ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 ครับ
พี่เปิ้ลแหม
แป๊บนึง
ชิดเป็นชิดเป็นย่าเลยนะคะ
หน้าเร็วเข้ามา
หน้าหนูไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้